สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อลลิตา ศิริวัฒน์คุณครูจากโรงเรียนนนทรีวิทยาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาในหัวข้อเรื่องแนวทางการบำบัดการเสพติดและหน่วยงานที่ให้บริการบำบัดรักษานะคะ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของพฤติกรรมเสพติดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสพติดสื่อออนไลน์นะคะ เสพติดเกม การพนันออนไลน์นะคะ หรือว่าบุหรี่แอลกอฮอล์รวมไปถึงการใช้สารเสพติดใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะมีแนวทางในการบำบัดอาการเสพติด หรือแนวทางในการบำบัดผู้ที่ติดสารเสพติดได้อย่างไรนะคะ การรักษาบำบัดและฟื้นฟูอาการเสพติดนะคะ มีหลายรูปแบบแล้วก็การเสพติดบางประเภทเนี่ยอาจต้องใช้หลายวิธีร่วมกันนะคะ ไม่ได้ใช้เพียงแค่วิธีการใดวิธีการหนึ่งนะคะ โดยวิธีการนะคะก็จะมีนะคะหนึ่งเลยคือการบำบัดนะคะ โดยการปรับวิธีคิดนะคะ แล้วก็ปรับพฤติกรรมนะคะ2ก็คือการใช้นะคะกลุ่มชุมชนเข้ามาช่วยนะคะ การบำบัดด้วยการปรับวิธีคิดและพฤติกรรมนะคะ เป็นแนวทางสำคัญที่ใช้กับการรักษาทางจิตเวชนะคะ เช่นการติดเกมนะคะที่ถือเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชรวมทั้งการติดสารเสพติดเหล้าบุหรี่นะคะ โดยเน้นการป้องกันนะคะ การกลับไปเสพติดซ้ำนะคะ เรียกว่าการใช้ RP Model นะคะ คือการเพิ่มความตระหนักนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการการกลับมาเสพซ้ำนะคะ โดยนะคะตรวจสอบรูปแบบหรือแบบแผนของการกลับมาเสพซ้ำในอดีตนะคะ เราจะมีการประเมินจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองนะคะ แล้วก็พัฒนาทักษะการจัดการเฉพาะนะคะ เพื่ออะไรเพื่อป้องกันการเสพซ้ำนะคะ และการปรับตัวนะคะ เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เสี่ยงที่จะกลับมาเสพซ้ำนะคะ ซึ่งกระบวนการรักษา RP Model นี้นะคะ จะนะคะให้ปัจจัยสำคัญกับภายนอกมากกว่าปัจจัยภายในค่ะ ทีนี้นะคะการใช้กลุ่มหรือชุมชนบำบัดนะคะ จะใช้นะคะเพื่อให้ผู้ที่มีอาการเสพติดได้เรียนรู้คุณค่าของการดำเนินชีวิตอย่างสร้างสรรค์ มีคุณค่าเสริมสร้างพลังการนับถือตนเองนะคะ โดยมีรูปแบบการจัดเป็นกลุ่มเฉพาะในโรงพยาบาล หรือการกลับไปอยู่ในชุมชนนะคะ หรือเราเรียกว่า TC นะคะ Therapeutic Community นะคะ ในประเทศไทยนะคะ สถาบันธัญรักษ์นะคะ แล้วก็ศูนย์บำบัดยาเสพติดนะคะ ในเครือข่ายของกรมการแพทย์นะคะ ได้ประยุกต์ใช้นะคะ เราเรียกว่า FAST Model นะคะ ซึ่ง FAST เนี่ยย่อมาจากตัวอักษรภาษาอังกฤษ 4 ตัวนะคะ ตัวแรกคือ F ก็คือ Family นะคะ ก็คือให้ครอบครัวมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นในการดูแลรักษาเลยนะคะ 2 ค่ะคือ A Alternative Treatment Activity นะคะ ใช้กิจกรรมทางเลือกในการบำบัดฟื้นฟูนะคะ ตามสภาพความต้องการของผู้ป่วยในแต่ละรายนะคะ S ก็คือ self help นะคะ ก็คือการที่ให้ผู้ป่วยเนี่ยช่วยเหลือตัวเองนะคะ มีการฝึกทักษะนะคะ ผู้ป่วยเพื่อปรับปรุงนะคะ แล้วก็จะได้มีการช่วยเหลือกันในกลุ่มนะคะ T นะคะ therapeutic นะคะ community ก็คือการให้ผู้ป่วยมาอยู่ร่วมกันนะคะ โดยมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้ทำร่วมกันในชุมชนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการบำบัดการเสพติดนะคะ ในกรณีนะคะที่ผู้ป่วยนะคะติดสารเสพติดนะคะ แล้วต้องการที่จะบำบัดนะคะ เราก็จะใช้ในกรณีที่เหมือนกันกับการเสพติดนะคะ เพียงแต่ว่าขั้นตอนในการฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติดเนี่ยก็จะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะหนึ่งเลยก็คือ ผู้ติดสารเสพติดนะคะ จะต้องลงทะเบียนด้วยความสมัครใจนะคะ ขอเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูนะคะ2เนี่ยสถานบำบัดเขาจะเป็นคนดำเนินการคัดแยกเบื้องต้นนะคะ3เขาจะทำให้ผู้ติดสารเสพติดเนี่ยเกิดความไว้วางใจนะคะ รู้สึกปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ จากนั้นเขาจะทำการฟื้นฟูนะคะ เพื่อรักษาทางกายก่อนนะคะ แล้วก็จะมารักษาทางจิตใจนะคะ มีการสร้างพลังร่วมนะคะ ระหว่างครอบครัวชุมชน แล้วก็ผู้ติดสารเสพติดนะคะ แล้วเขาก็จะมีการปฏิบัติตนนะคะ เลิกสารเสพติดนะคะ แล้วก็สร้างพลังใจให้เข้มแข็ง จากนั้นเขาจะมีการติดตามผลนะคะ เพื่อคัดแยกนะคะ ผู้ป่วยนะคะ ผ่านการบำบัดฟื้นฟูนะคะ ทีนี้ค่ะ หน่วยงานที่ให้บริการในเรื่องของการบำบัดรักษานะคะ เราสามารถขอรับความช่วยเหลือเพื่อบำบัดอาการเสพติดนะคะ สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลชุมชนของรัฐทุกแห่งนะคะ และโรงพยาบาลประจำจังหวัด โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีนะคะศูนย์บำบัดของหน่วยงานสาธารณสุขนะคะ องค์กรพัฒนาเอกชนนะคะ เช่นบ้านพึ่งสุขนะคะ บ้านพิชิตใจ บ้านนิมิตใหม่หลายที่มากมายเลยนะคะ โดยค่ะ ครูจะขึ้นนะคะ QR code ให้เรานะคะ ได้ไปศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการรักษาผู้ติดสารเสพติดนะคะ ของสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็สแกน QR code แล้วก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ ครูมีคลิปนะคะวิดีโอมาให้เราดูนะคะ ให้นักเรียนดูแล้วช่วยกันคิดวิเคราะห์ตามด้วยนะคะ ว่าเราได้อะไรจากวิดีโอนี้ค่ะ
หากพูดถึงปัญหาสำคัญที่อยู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน คุณจะนึกถึงอะไร แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องยาเสพติด ลองมาดูสถานการณ์เกี่ยวกับยาเสพติดในปัจจุบันกัน ยาเสพติดที่เป็นปัญหาในสังคมไทยมีหลายชนิดด้วยกัน แต่ชนิดที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือ ยาบ้า คนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมากกว่า 2 ล้านคนต่อปี มีการลักลอบนำเข้าปีละ 500 ล้านเม็ด ขณะที่เจ้าหน้าที่จับได้เพียง 100 ล้านเม็ด นอกจากนี้ความจุของผู้ต้องขังในเรือนจำกำหนดไว้ 100,000 คน แต่สถิติทั่วประเทศไทยในเดือนพฤษภาคม 2559 มีจำนวนผู้ต้องขังถึง 290,000 คน และเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด 230,000 คน หรือเท่ากับ 72% โดย90%ของผู้ต้องหาคดียาเสพติดเป็นคดียาบ้า ทั้งที่จริง ๆ แล้วเรือนจำน่าจะมีไว้กักขังพวกอาชญากรหรือภัยสังคมมากกว่า หากทุกคนยังคิดว่าเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องไกลตัว และยังเพิกเฉยเพราะคิดว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของเรา เยาวชนและลูกหลานเราจะต้องติดยาเพิ่มมากขึ้น ทำให้เป็นปัญหารุนแรงต่อสังคม ถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อช่วยกันกำจัดยาเสพติดให้หมดไป แนวคิดใหม่ของรัฐบาล ผู้เสพคือผู้ป่วย ต้องได้รับการบำบัดรักษาจากโรงพยาบาล หากรู้ว่าคนใกล้ตัวไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เราสามารถช่วยเหลือเขาได้ โดยแนะนำหรือพาไปรักษาให้ถูกวิธี การบำบัดรักษาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด รักษาหายแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ และยังมีข้อดีอีกมากมาย หากคุณสมัครใจเข้ารับการบำบัด 1. สะดวกสบายไปได้ทุกโรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้าน 2. ไม่มีความผิด และไม่ถูกลงบันทึกประวัติอาชญากรรม 3. ไม่เสียประวัติในการสมัครงาน 4. บำบัดรักษายาเสพติดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย 5. รัฐบาลมีการส่งเสริมอาชีพ 6. มีการตรวจติดตามให้ความช่วยเหลือหลังการบำบัดรักษา 7. กลับเป็นคนดีของสังคม ทุกคนควรเข้าใจและให้โอกาสผู้พลาดพลั้งไปเสพยาเสพติด พร้อมช่วยเหลือให้เป็นคนดีสู่สังคม การแก้ปัญหายาเสพติดไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคม
เป็นยังไงคะ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอไปแล้วนะคะ ผู้เสพคือผู้ป่วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ปัญหายาเสพติดนะคะ ไม่ใช่ปัญหาไกลตัวเรา ถ้าเราพบนะคะ เราอย่านิ่งเฉยนะคะ ยิ่งเราเป็นเยาวชน เป็นวัยรุ่นที่จะเป็นคนไปพัฒนาประเทศชาตินะคะ เราควรจะเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ
อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะที่เราควรจะช่วยเหลือนะคะผู้เสพหรือผู้ป่วยนะคะก็คือกำลังใจค่ะอย่างที่บอกค่ะผู้เสพคือผู้ป่วยนะคะดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือกำลังใจนะคะจากคนในครอบครัวจากคนรอบข้างนะคะและเขาต้องการโอกาสจากสังคมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ควรไปตัดสินว่าผู้ที่เสพยาเสพติดคือคนไม่ดีนะคะ เราควรจะให้กำลังใจให้โอกาสเขาในการที่จะกลับตัวกลับใจมาใช้ชีวิตปกตินะคะ อีกหนังสั้นเรื่องนึงที่ครูจะเอามาให้เราดูนะคะ เป็นหนังสั้นที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับผู้เสพ ยาเสพติดได้ดีเลยนะคะ ครูอยากให้เราเนี่ยได้ไปรับชมและลองช่วยกันวิเคราะห์ดูว่าเราเนี่ยจะได้ข้อคิดอะไรจาก หนังสั้นเรื่องนี้ค่ะ
ใครบอกว่ายาเสพติดมันแก้ปัญหาให้เราได้ มันเป็นเรื่องโกหก ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น ตอนที่พ่อมีแม่ใหม่ เรา ก็เป็นแค่ส่วนเกิน ความไม่เข้าใจที่เกิดขึ้น มันยิ่งทำให้รู้ว่า
ไม่เคยฟังหนูเลยอะพ่อฟังบ้างดิ
คนที่จะช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ ก็คือเพื่อน สิ่งที่เพื่อนบอกว่ามันดี ก็แค่ทำให้เราลืมความทุกข์ไปได้ เพียงแค่ชั่วขณะ เราตัดสินใจหนีออกจากบ้าน หลงกับสิ่งมัวเมา ลืมพ่อ ลืมอนาคตตัวเอง แล้วเราก็ท้อง กลับมาบ้านด้วยความอาย และความรู้สึกผิด แต่พ่อ ก็ยังให้อภัยเราเสมอ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เราก็ยังคงกลับไปหามันอีก เพราะฤทธิ์ของยาเสพติด มันทำให้เราลืมทุกอย่างรอบตัวไปได้อย่างง่ายดาย แม้กระทั่งลูก ใครบอกว่ามันมีความสุข มันคือความทรมานที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ อาการหลอน อาการระแวง ทั้งของเราและของคนรอบข้าง ทำร้ายเราทั้งสิ้น พ่อไม่เคยรู้เลยว่าเราติดยา จนกระทั่งวันที่โดนจับ
มีอะไรทำไมไม่บอกพ่อ
แม้แต่ลูก เขาก็ไม่เคยรู้ว่ามีแม่แบบนี้ ครอบครัวไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด คนที่ดูแลลูกเรา กลับเป็นคนที่เราไม่เคยยอมรับเขามาตลอด แต่เมื่อเราตกเป็นทาสของยาเสพติด เราก็กลับไปเสพมันอีก และเสพมันหนักมากกว่าเดิม จนมีอาการคลุ้มคลั่ง ขาดสติ ทำร้ายได้แม้กระทั่งลูก หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เราก็ตัดสินใจเข้ารับการบำบัด
แม่ไม่สบายหายไวๆนะครับ แล้วกลับมาอยู่กับฟิลนะครับ
เสียงของลูกที่ได้ยิน มันเหมือนเตือนสติว่าเราไม่ได้แค่ทำร้ายตัวเองเท่านั้น แต่ยังทำร้ายคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย เราเองที่คิดว่าพ่อไม่เคยรักเรา คิดว่าพ่อเกลียดเรา แต่สิ่งที่เราทำกับเขาและลูก มันกลับเลวร้ายยิ่งกว่า มันอาจจะทรมาน ที่ไอ้ยาร้ายมันคอยมาชวนให้เรากลับไปหามันอีกเสมอ แต่ครั้งนี้ จะเป็นการเลิกยาครั้งสุดท้าย เพราะเราจะไม่กลับไปหามันอีก แม้ชีวิตจะเคยพลาดพลั้งเพราะยาเสพติด แต่เราก็ได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความรัก ความเข้าใจจากคนรอบข้างที่คอยให้โอกาสเราเสมอ ในวันที่เพื่อนบอกให้ลองใช้ยาเพราะมันดี หรือจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม จากชีวิตที่ผ่านมา ยืนยันได้ว่ามันคือการโกหก
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ดูหนังสั้นจบแล้ว ครูเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนเนี่ยแอบน้ำตาซึมตามๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ ครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ครั้งแรกดูเนี่ยก็ถึงกับน้ำตาซึมไปเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าผู้ที่ติดสารเสพติดนะคะเขาต้องการมากที่สุดก็คือกำลังใจนะคะกำลังใจนะคะเป็นสิ่งล้ำค่านะคะที่เราให้กันได้นะคะยิ่งมีกำลังใจก็จะยิ่งเพิ่มเกราะป้องกันให้เขานะคะห่างไกลจากยาเสพติดได้นะคะหรือถ้าเขากำลังติดยาเสพติดอยู่นั้นกำลังใจก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะช่วยผลักดันให้เขาเนี่ยเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้นะคะ
เรื่องยาเสพติดหรือการเสพติดต่างๆไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะคะก็อยากจะฝากไว้ให้คิดกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน